มาก่อนที่จะประกาศพรุ่งนี้นะ
ครับแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้พวกเรากับทีมงาน นั่งรถพี่อนุวัฒน์ไปฮะ ตามเพื่อให้กำลังใจ
ใครอยู่ได้
ลุงพลป้าแตนนะครับผม
ที่ดินครอบครองมาน่าจะมากกว่า100 ปี นะครับประชาชนครอบครองมา
เน็ตไม่ได้เน็ตไม่ได้ตัวนั้นตัวนี้ขึ้นใหม่เน็ตออก ได้แล้ว
เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ก็เห็นช่วงนี้เราทนายเข้ามาไม่ได้ไง
ก็ไปพูดคุยถ้าเขาแจ้งข้อกล่าวหาหรือเปล่านะต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ
อืม
ไอ้ส่วนแจ้งข้อกล่าวหานี่เราทำเรื่องร้องขอไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตไม่ได้หลบหนีนะ ใครก็ประกันได้ครับถ้าแจ้งข้อกล่าวหาถ้ามีความผิด ก็เบิกเงินมาประกันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับ ค่าตัวไม่ได้หลบหนีมันไม่ได้ถึงแสนนะครับไม่ได้ฆ่าคนตาย
อ๋อ
แต่ร้องทุกข์กล่าวโทษก็ไม่มีอะไรท่านก็ปล่อยกลับบ้านแล้วก็นัดวันมาคุยกัน
ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวสักหน่อยเนาะ
ก็ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวถึงความหมายของความผิดไม่ต้องกลัวหรอกมีอะไร
จังมัน
เขาก็อาจไปคุยกัน
ก็คุยไงไปพูดคุยกันที่โรงพัก
เออเรื่องไม่ใช่ร้ายแรงถ้าเรื่องร้ายแรงก็ไม่ไรหรอกแต่
ถ้าเรื่องออกหมายจับออกหมายศาลมาก็อย่างหนึ่งนี่เจ้าที่เขาออกหมายว่าที่แบบนี้แบบนี้เข้ามาแล้วก็ไปยื่นต่อศาลว่าศาลพิจารณาว่ายังไง
อ๋อ
เจ้าที่ต้องนำเสนออีก เจ้าที่เขายังบอกเลยว่าเขาก็ตัดสินใจไม่ได้
อ่า รอศาลนั่งบัลลังก์
อย่างนี้เหมือนภาพที่ว่าเจ้าหน้าที่รังแกคนจนมันเหมือนชัด <laughs> เนาะ
อืมใช่
มา
เขา ก็ไม่ได้รังแกหรอกครับมันมีคนไปร้องครับ
เขาก็ไม่ได้รังแกหรอกคือมีคนร้องทุกข์
ครับ
ไม่
เนาะเขาก็
มัน
คือไม่
ทำตามหน้าที่อ่ะ
ได้เจ้าหน้าที่รังแกเจ้าหน้าที่ไม่ทำไม่ได้นะครับ
มันเหมื
เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อนแบบมาเยอะเกินไปอ่ะ <laughs> เหมือนกับแกมีความผิดร้ายแรงมาก
ให้แบบ
ทำ
<laughs> ฉันเนาะ
นี้เองมาตามหน้าที่
ทำให้ตื่นเต้นเฉยๆทำให้เออ
<laughs>
คือคนมันอยากจะมา
ทำให้เป็นการตื่นเต้นเพราะหนึ่งนักข่าวก็เยอะยูทูบ
เพราะว่าถ้า
ครับผม
เบอร์เราก็เยอะ
เจ้าหน้าที่มาน้อยก็ไม่ได้เพราะนักข่าวมันเยอะ
มันก็เลยเหมือนตื่นเต้น
อืม
เราต้องขอกำลังมาครับ
เออ
ครับ
เจ้าหน้าที่จะมาต้องขอกำลังมา
ใช่เขาก็เลยต้อง เพราะว่านักข่าวมันก็เยอะมากแล้วก็ยูทูบเบอร์เราก็เยอะมากเงี้ย
เดี๋ยว YouTube พวกเราอย่างเดียวก็40
เออ
คนแล้ว
มันก็เลยต้องเอาเจ้าหน้าที่มาเยอะ
ก็นักข่าวอีก 40-50 คนเกือบ 100 มันไม่ใช่ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเยอะ
เออใช่ ต้องมีเจ้าหน้าที่มาดูแลแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
มีอะไร
สบายสบายแบบนั้นก็เป็น
เราก็เคารพเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
สบาย
เราก็รู้เหมือนนักข่าวรู้แล้วครับว่าป่าไม้จะมา
อืม
ก็รู้เหมือนนักข่าวจะรู้แหละ
นักข่าวก็ต้องมารอเนาะ
นะครับ เราก็ต้องมารอผมก็มารอ เพราะข่าวมันโหมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่มีข่าวใหญ่ใช่ไหมเขาบอกไหม
<laughs> เหมือนหนังเลยอ่ะ
หลังซีรีส์จังเลย
คือเขาพยายามโยงให้มันใหญ่กว่านี้จริงๆแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้
อืม
แต่มันไม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่านี้ เขาพยายามสร้างเรื่องให้มันใหญ่กว่านี้แต่คนจะหลงประเด็นคนหลงประเด็นไปเรื่องอื่นด้วยวันเนี้ย
ตั้ง เออ
นักข่าวก็จะโยงประเด็น ไปก็ไม่รู้โยงกันไปมั่วไปหมด ลุงก็คิดแค่มารมันผจญก็แค่นั้น
อ่า
ใช่ใช่
เออใช่
เมื่อเช้าที่ผมไปปลูกต้นไม้กับลุงแต่เช้า
เดี๋ยวผ่านด่านนี้ไปได้แกก็คงสบายแล้วครับผม
มันมีมารผจญ
สบายแล้วอืม
ก็สบายสบายนะครับ
เราก็จะได้ทำมาหากินแบบสบายสบายแล้วเนาะ
ไปสน. กกตูมนะคะตอนนี้ ไทเกอร์
อ่า
ก็ดีถ้าพูดไปแล้วอ่ะ คนจะได้รู้ว่าพญานาคสร้างองค์ใหญ่ๆที่บ้านลุงพลจะได้รู้หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
ทีนี้ยิ่ง
ดังอะเนาะ
ถ้าเราคิดเรื่องบวกกันนะ
<laughs> หายิ่ง
เออใช่ใช่
ดังกว่าเก่า
จะได้ปัง
คนยิ่งอยากมาดูใช่ไหม
ครับ
เพราะ
คนที่อยากมาดูครับ
ถ้ามาทุบยากนะเพราะว่า
เออ
FC เขาก็ต้องลงมาเพราะเขาบริจาคมาสร้าง
อ่า
อย่าลืมว่าคนเป็นแสนคนนะครับ
มันเป็นไป
เออ
บริจาคมา
ไม่ได้มั้งที่
เออ
นะครับ
จะทุบอะมันเป็นไปไม่
คิดดูนะคะ
คนละ 9
ได้
ตอนนี้ก็
บาท 10บาท
แต่
ไปนู่นนะ
20
อาจ
คะ
บาทก็มีนะครับคนละ 100ก็มี
จะ หยุด
ไปสน.
สร้างเหมือนว่าโอเค
กกตูมค่ะ
ถ้าผมให้ข้างหลังนะให้คิดดูว่าจังหวัดเขาจะทุบทำไม
เออ
ทุบเพื่ออะไรเอาเก็บไว้ให้คนมาไม่ดีกว่าเหรอ
เฮ้ยเขายิ่งดีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขามีรายได้เข้าจังหวัดด้วยอีก
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับเงินเขามีอยู่แล้วประชาชนบริจาคให้อยู่แล้วเอาเป็นสาธารณประโยชน์ที่คนก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วครอบครองยึดที่ตรงนั้นก็ยึดไป ไม่ได้ว่าให้เป็นสาธารณะทุกคนไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย คนก็พูดอยู่แล้วเมื่อเช้าก็พูดกับนักข่าวใช่ไหม
อืม
ที่ตรงนี้ มันจะเป็นประเด็นมันไม่เป็นประเด็นเลย เพราะพูดไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานะครับ FC ที่ออนไลน์อยู่ก็ตามที่ผมพูดนี่แหละครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
อืม เดี๋ยวพวกเราตามไปส่งเป็นแรงใจให้ครับ
เป็นกำลังใจกันแค่นั้นเอง
แล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้
คุย
ใจ
ลุงเนาะ
ไม่ใช่มีแต่นักข่าวไม่ใช่มีพวกเราที่อยู่ด้วยกันนะครับ
เออ
ทีมงานที่พวกเราทำยูทูบเบอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็สามัคคีกันครับผมนะ
ไปแล้วพี่อ๋อไปแล้วครับพี่อ๋อแซงออกหน้าไปแล้วครับ
เออ
พวกเราพยายามปกป้องเต็มที่นะฮะ
แซงไปแล้วแซงไปแล้ว
แต่สายอื่นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะแต่ในทีมของพวกเราให้กำลังใจกันเต็มที่ครับนะ
เราแซงพี่อ๋อมาตอนนี้พี่อ๋อแซงเราแล้ว
ฝากผ่านไปยัง FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เป็นห่วงลุงกับป้าฮะ เดี๋ยวเรื่องร้ายๆคงจะคลี่คลายเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเชิญไปสอบเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าจับไม่ใช่หมายจับ
เก่าคนที่สามนะครับเนี่ย คนที่สามนะครับ
เชิญไปสอบสวน สอบสวนเฉย
เขา
โทษคนเดียวไอ้ออ่างคนเดียวนะ <laughs> แต่มองในมุมหนึ่งมันก็เหมือนกับว่ายิ่งรังแกเท่าไหร่เนี่ยความดังของพญานาคก็ยิ่งกระจรกระจาย
ยิ่งดัง
<laughs>
ยิ่งดังยิ่งกระจาย
เขามาโฆษณาให้เรา
ครับครับ
เออ
พี่มาเป็นพ่อแม่พี่น้องเขามาโฆษณาให้เราปังๆเยอะกว่าเดิม
อ่า
ครับ
ปกติสร้างตรงไหนก็ไม่ค่อยดังขนาดนี้ใช่ไหม
จากที่อื่นสร้างก็ไม่ดัง
เนาะ ที่อื่นสร้างไม่ดังแบบนี้ไง
สร้างหลายที่
อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหญ่ก็ได้ต่อไป จะมีหน่วยเข้ามาดูแลั
สวัสดีคร บคุณลีน่าพระรามสามครับผม ก็มาด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
เผื่อมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนดูแลก็จะได้
สวัสดีครับ FC ที่ตามมาให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ ผมกับทีมงานพี่อนุวัฒน์ กำลังตามไปที่สน.กกตูมนะครับผม
สน.กกตูมนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราตามลุงไปค่ะ
ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วเกือบถึงแล้วครับผมขึ้นเขาลูกนี้ก็ใกล้ละ
เป็นห่วงลุงค่ะ ห่วงนะครับพี่อนุวัฒน์บอกไม่มีอะไรนะครับ
ตอนนี้เราก็
ตอนนี้เชิญตัวไป
จะตามลุงไปนะสน.กกตูมนะคะ
การที่สน.
FC
กกตูมแค่นั้นนะครับผม
นะคะ เราไปให้กำลังใจแก่ลุงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ ไปสน.กกตูมนะคะ ตอนนี้กรมป่าไม้เขาเชิญตัวลุงไปที่สน.กกตูมค่ะ เราก็จะตามไปให้กำลังใจ โอ้ สวัสดีนะคะ ก็ไก่เหมือนกัน เนาะ
20 กว่ากิโลครับมาจาก
20 กว่ากิโลใช่ไหมคะ ตอนนี้เราไปสน.กกตูมกันนะคะ FC
รู้สึกว่า
ไปให้กำลังใจลุงกันนะคะ
จะมีรถ มีเดียนะวิ่งออกก่อนนะตามรถตู้เลยอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วนะครับผม
อืม
ใคร
เพราะว่า
อีก
เพราะว่ามีเดียวิ่งมาเอารถก่อน
200 เมตรถึงแล้วนะครับอีก 200 เมตร
ใคร
มีเดีย
อ๋อมีเดีย
อ่ามีเดียวิ่งมาเอารถก่อนก่อนที่รถตู้จะวิ่งด้วยซ้ำ
อืม
ใช่เขาก็บอกนั้นบอกให้ประกบตัวลุง
เพราะว่ารถมีเดียน่าจะถึงก่อน
กรมป่าไม้เขาบอกให้ประกบตัวลุงเอาขึ้นรถตู้เลยว่างี้ เราก็ไม่รู้จะทำไงว่าเก้ๆกังๆไม่รู้จะเอาไงเราก็ไม่รู้
ใช่ น่ะ มีเดียน่าจะได้ยินก่อนแล้วก็เลยบอกว่าจะมาส
เออ พวกผู้ชายเขาบอกเอาขึ้นรถกระบะขึ้นรถกระบะเอายายก็ตัวอ้วนตุ๊บๆขึ้นไปไหว
พมีเดียเลย วิ่งวิ่งมาเอารถเลย วิ่งมาเอารถปุ๊บ
เออ
รถนักข่าวยังไม่ทันเลย รถนักข่าวไม่ทันนะ มีเดียนำหน้าก่อน
นี่
โอ้โห
ขึ้นนี่ นี่ขึ้นนี่ขึ้น
มาหลายรอบแล้ว
อันนี้ทางลง
นี่
โอเคโอ้ทางลงนะครับ
ต้องไปขึ้นฝั่งก่อน ครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อ๋อถึงแล้วเหรอคะ
สอง จ้ะ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม
จ้ะ นะคะ
ครับ วันนั้นพวกผมพากันมาถ่ายต้นไม้ที่ป่าไม้
เนี่ยฮะ
<laughs>
อันนี้เราถึงแล้วนะคะสน.
ครับ
กกตูมนะคะ ยายก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
อย่ามาบ่อยเลยครับสภ
หน้าเลยยาย
เอ้า
นานๆมาที
มีเสียวนะครับมีเสียวเอามาแล้วนะครับพี่อนุวัฒน์พามาเรียบร้อยแล้วนะครับถึง
ตอนนี้พวกเรามาถึง สถานีตำรวจภูธรกกตูมนะครับ
โอ
สถานที่นะ
ตำบลกกตูม
้
ครับมีแต่รถนักข่าว
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับฮะ
อันนี้ยายก็เป็นครั้งแรกนะคะ
ใหญ่โตมโหฬารนะครับผม
โอ้ยายจำลองมาถึงแล้ว
ยายขึ้นรถรุ่นขึ้นรถใครไม่รู้คันสีดำ
ถึงเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นรถปิกอัพครับ
ขึ้นรถปิกอัพ
นะครับทุกท่านนะครับ
ขึ้น
ใช่
ขอ
รถน้องนกยูง
ตอนนี้เราก็ลงกันนะคะ
ที่อนุวัฒน์
เนาะ
ครับผม
01นะครับ
ต้องขอบคุณพี่อนุวัฒน์01นะครับที่ให้พวกเรา <laughs> ตามมาเป็นกำลังใจกันฮะ ฮัลโหล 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 เพราะอะไรในโรงพักซะเนอะอยู่โรงพักนี่เนาะ มือโทรทัศน์ช่องเพาะหวานนี่ที่ ตนุดกินน้ำลงโมโรงพัก ว่ามือโทษว่ามือช่องแมงเต่าทอง ไปไหนไปไหน
คุณวีระแต่
ไปไหนซะเนอะไปไหนซะเนอะผมถ่ายทอด
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็ รบกวนทนายรีบเข้ามาแล้วกันครับครับครับ ผมรออยู่ที่สภ.กกตูมนะครับ ครับ โอเคครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับได้
ป้าคุยยัง
ครับ
ไปจอดให้เต็มเลยคุยส่วนตัวได้ไหม
โอเคครับโอเคครับ ครับได้ครับได้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะ ได้ครับได้ครับ ครับ ครับครับ
สับนึกว่าหายแล้วเนี่ย
ตอนนี้ ลุงเข้าไปข้างในนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับผมว่า ทางเจ้าหน้าที่กำลังนำลุงเข้าไปในห้องนะฮะที่สำนักงานนะครับ เขาไม่ให้พวกเราเข้าไปเราต้องรอข้างนอกอยู่ครับ
ไม่ค่ะแต่ว่าคือตัดต่อทนายทั้งคนแล้วอันนี้คนละคนค่ะคือเป็น นี่ค่ะคือว่าเราก็แบ่งว่าถ้าหากว่ามีเหตุใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทนายที่ใกล้ๆมาไวกว่าอะไรเงี้ย ท่านแนะนำไว้ ก็ ไม่ค่ะไม่
ป้าแตน
โควิดกันเหรอคะ
เข้าในห้องทางในขอเจ้าที่อยู่ในห้องตรงนู้นดีกว่ามั้งครับ เข้าไปอยู่ในห้องดีกว่า
ในห้องเหรอ
ขอไปจะได้ไม่ต้องนั่น โอเคครับ
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
จะเข้าข้างในห้องร้อยเวรดีกว่าครับมันเสียงดัง
ครับ
ข้างในแล้วรบกวนเขาข้างใน
นี่นะครับ
พี่ส่งภาพเลยครับ
พี่เป้เลยพี่เป้มาน่ะ พี่แดงสตาร์ทรถให้ป้าแตนอยู่ในรถนะ
ไอ้แนนอยู่ไหนพี่ส่งข่าวไปแล้ว เดี๋ยวอันโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม อืม
มันบังคับนะครับ มันปรับนะครับทำอะไรไม่ได้ครับ
นั่งรถใครมา
ป้าแตนไปนั่งพักผ่อนที่รถนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอสถานการณ์ข้างนอกนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผม
หาตัวอยู่
โอ้โห
หาตัวอยู่ไปไหนจะขอมาด้วยอ่ะ
มากับพี่นุวัฒน์
มาขึ้นรถแบบเขาเหรอ
ก็มองหาคนหายหมดเลย
หาเธอกันอยู่แกใส่พี่ไปหาเธอหาไม่ได้ เลยมารถไทย
ผมไปอยู่ติดกับไอ้ตำรวจเยอะอยู่
นั่นแหละพี่ก็เอาพอลุงขึ้นก็เลยหารถเธอก็บอกพี่หาตัวแมงเต่าทอง
ก็เลย
เฮ้ยเราสัมภาษณ์ไปเลยไปที่ตั้งสงบมันให้สารแกนะ ไปนั่งสงบสงบ
นี่ทนายจะมาได้ไหมเนี่ย
จะมาได้ไงไม่ทนายไม่
เขาสอบธรรมดาเขา
เขามาให้กับปากคำ
สอบปากคำเฉยๆแต่มันกระบวนการ
แต่ว่ามาอย่างนี้เราก็ต้องมีทนายไง
อย่างนี้ก็ยิ่งดัง
ก็ดัง
นั่นแหละยิ่งดังมันยิ่งตีลุงยิ่งทำลายลุงยิ่ง
เขาเรียกแบบมาโดยที่ไม่นั่นเลย สงสารแก น่าสงสารแก
คือย่าเข้าไปเม้นในผมหน่อยสิ
เม้นอย่างล่ะ
มีคนดูอยู่หรือเปล่า เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
เดี๋ยว ดูไปก่อน โอ้ใจหายใจคว่ำเลย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรหรอก
แล้วมันทำไมไม่เอาหนังสือไปเชิญมาเนาะต้องไปถึงนู่นไปขโยงแล้วก็ใช่ไหม ทำเป็นแบบ